ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขามีสารที่เรียกว่า ราชินีต้านแก่หลายๆคนยังไม่รู้แล้วก็สงสัยนะคะว่า ราชินีต้านแก่คืออะไร ผิวคนเรามันก็จะมีความแบบเหี่ยวแล้วก็โทรมไปเรื่อยๆนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากมลภาวะ ฝุ่นที่เราเจอ แสงแดดที่เราเจอ หรือว่าความเครียดสะสมจากการทำงานของเราเนี่ยแหละค่ะ สารนั้นนะคะที่สามารถเป็นราชินีต้านแก่ได้นั่นคือแอสตาแซนทินนั่นเองค่ะ และจะบอกว่าแอสตาแซนทินมีอยู่ในนี้เลยค่ะ ใน ASecretCollagen ทั้ง 2 แบบเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าด้าทานทุกวันเลยว่าตัวนี้มีพลังในการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่าวิตามินซีเนี่ยหลายเท่า เป็นตัวช่วยในการทำให้ผิวเนี่ยใสเด้งแล้วก็ชะลอวัยได้จริงด้วยนะคะ ซึ่งด้าทานแล้วอันนี้ทานมาหลายปีต่อเนื่องแล้ว มันเห็นผลจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครไม่อยากแก่ อยากจะหน้าเด็กแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ ไม่ต้องไปพบแพทย์บ่อยๆ ต้องลองค่ะ ASecretCollagen ตัวนี้นะคะ